ตัดต่อคลิปธรรมชาติแบบนี้ทำยังไง อย่างแรกนะคะ เราจะใช้โหมด slow ในการถ่ายก็คือถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตมาอ่ะแล้วเราจะค่อยมาเรียงจัดเรียงกันในแอป CapCut นะคะ ใครที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้หรือว่าอยากทำยังทำไม่เป็น มาดูคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้าไปกันเลย อย่างแรกเข้ามาที่แอป CapCut ของเราจ้าจิ้มเข้าไป กดโปรเจกต์ใหม่ กดบวกค่ะ กดเข้าไป แล้วเรามานำคลิปที่เราถ่ายไว้นะคะมา จะเป็น 3 ช็อตทั้งหมดนะคะ ช็อตแรกจะเป็นช็อตหมุน หมุนกล้อง ช็อตที่ 2 จะเป็นสาดน้ำ ช็อตที่ 3 จะเป็นตอนกล้วยตกน้ำค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆมีผลไม้อะไรหรือว่าอะไรยังไงก็เอามาปรับใช้ได้นะคะ กดเพิ่มไปค่ะ เราก็จะประมาณนี้ ตรงไหนเราไม่เอาเราตัดหัวตัดท้ายออกได้เลยนะคะเพื่อนๆกดจิ้มที่คลิปไป1ที กดแบ่งแยก กดเราจะลบส่วนข้างหน้านะคะ กดจิ้มที่คลิปข้างหน้าค่ะ กดลบไปจ้า ก็จะประมาณนี้ หรือว่าถ้าเราไม่แบ่งแยกไม่อยากตัดเพื่อนๆเห็นตรงสีขาวไหมคะ กดจิ้มเข้าไปกดลากมาเลยค่ะก็จะได้คลิปประมาณนี้ค่ะช็อตที่2เราเลื่อนมาเลยค่ะ เราอยากได้ส่วนไหน ถึงกะเอานะคะเพื่อนๆ ประมาณไหนก็ตอนสาดน้ำก็ประมาณนี้ แล้วก็กดแบ่งฉากจ้า กดจิ้มที่คลิปข้างหน้าค่ะ กดลบไปเลยจ้าก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนดูเราจะถึงประมาณนี้ กดแบ่งฉากค่ะ กดลบส่วนข้างหลังนะคะ เราไม่ต้องการส่วนข้างหลัง เรากดลบไปเลยจ้าแล้วก็ส่วนสุดท้ายของเรากดเลื่อนไปเลย เอาถึงตรงไหนกะจังหวะให้ถูกนะคะเพื่อนๆกดแบ่งฉากค่ะ จิ้มที่คลิปข้างหน้า กดลบจ้า แล้วก็ประมาณนี้ข้างหลังเราจะเอาประมาณนี้นะคะ กดแบ่งแยกค่ะ กดจิ้มที่คลิปข้างหน้าไป1ที เอ้ย กดจิ้มที่คลิปข้างหลังค่ะเพื่อนๆ พูดผิด กดลบค่ะ บทส่งท้ายสีดำค่ะ เพื่อนๆ กดจิ้มไปที1ที กดลบออกค่ะ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าให้สุดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะมาใส่เอฟเฟกต์นะคะ กดกลับไปก่อนเลยค่ะ กดกลับไปเลยแล้วเลือกหาคำสั่งว่าฟิลเตอร์ค่ะหาคำสั่งว่า Green Rec ค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้สีสวยแบบนี้เลยแล้วใครถ้าใครชอบขอบมืดนะคะ กดตรงคำว่าปรับแก้เลื่อนไปให้สุดเลยค่ะ จะเห็นคำว่าขอบมืด กดไปเลยค่ะเลื่อนได้เลย เราชอบมืดขนาดไหน เอาสัก 23 พอ กดติ๊กถูกค่ะ ก็จะฟิลเตอร์ของเราก็จะเป็นสีชมพูด้านล่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้กดจิ้มที่ สีขาวค่ะ กดลากไปเลยค่ะ กดลากยาวไปเลยค่ะ เห็นไหม สีมันจะสวยแล้วก็ชัดกว่าเดิมค่ะเพื่อนๆแล้วเราเลื่อนไปข้างหน้าให้สุดค่ะ แล้วมาดูตรงที่จุดตัดคลิปเนี่ยค่ะเพื่อนๆ จุดต่อคลิปเนี่ย กดสีขาวจิ้มไปหนึ่งที แล้วกดเลือกหาคำสั่งว่า Mix กดติ๊กถูกค่ะเพื่อนๆเลื่อนมาอีกที กดจิ้มที่จุดต่อคลิปเหมือนเดิมสีขาวค่ะ กดจิ้มเข้าไปกดคำว่า Mix ค่ะ ติ๊กถูกก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนเสียงเพลงเพื่อนๆ สามารถใส่เสียงเพลงอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆ คิดว่ามันจะเข้ากันและเราชอบนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ มันก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่เราถ่ายคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วก็เอามาเรียงกันเฉยๆค่ะเพื่อนๆจบคลิปก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เราสามารถกดส่งออกได้เลยนะคะ